ฟึบ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกๆคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL ครับคืนแรกครับผม พักแรมอยู่ที่พิมาย นะครับ วันนี้เราจะมาให้ชมบรรยากาศนะครับผม เราเลือกที่จะนอนตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะเอาบรรยากาศแบบเย็นสบายนั่นแล้ว บ้านมีไม่นอน อันนู้น บ้านลูกค้าข้างในนะครับผม นี่ครับ นี่บ้านกลางทุ่งครับผม นี่เราเลือกที่จะนอนที่นี่นะครับ เพื่อแลกกับบรรยากาศ สูดดมบรรยากาศที่แสนจะเย็นสบาย หายใจโล่งครับผมไม่เหมือนอยู่กรุงเทพครับผม อันนี้ที่นอนหนึ่งครับผม อันนี้เป็นที่นอนของกะผมเองครับผม นี่ครับ ให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบนอกนะครับผม มีแต่แสงไฟครับ หลังเดียวโดดๆ สระน้ำ แสงไฟรั้ว รอบบ้าน ครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับผมอากาศดีมากครับผม หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วครับผมบรรยากาศต่างจังหวัดครับผม พักแรมที่ หมู่บ้านลำตะบอง อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับผม เราจะทำการอยู่นี่ ถึงวันที่ 25 25 26 เช้าครับหรือว่า 25 เย็นครับ รอคำตอบจากลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผม ว่าเขาจะเดินทางไปสนามบิน 25 หรือ 26 นี่พริก งามมากนะครับพริก บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับ เงียบสงบ บรรยากาศ นี่ครับโอ้ หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วครับบรรยากาศแบบนี้ สูดดม บรรยากาศเต็มปอดครับสดชื่นมากครับผม นี่ครับ โอ้ อยู่กรุงเทพร้อนแออัด มาอยู่ที่นี่ต่างกันเลยครับผม นอนห่มผ้าห่มสองผืนสามผืนนะครับ เย็นมาก <laughs> สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดบรรยากาศครับผม นี่ บรรยากาศแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ครับผม ต้องที่ต่างจังหวัดอย่างเดียวครับผม สดชื่นมากครับผม บรรยากาศ เก็บเกี่ยวบรรยากาศตอนยามกลางคืนให้ดูครับ เดี๋ยวจะทำการนอนแล้วครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอแรงใจทุกๆคนนะครับผม กดติดตามให้กับผมหน่อยนะครับผมจะครบ1,000 คนแล้วครับผม1,000 คนครบ ติดตามเมื่อไหร่เราก็จะ ทำการที่ทำตามสัญญาไว้ครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ สวัสดีครับ ขอทำการนอนก่อนครับผม